ณ หมู่บ้านเจ้าจอมยุทธ
เฮ้ย
เนี่ยคือนายบุญเกษตรกรรายใหญ่ประจำหมู่บ้านเจ้าจอมยุทธ
ยกกันให้ดีๆนะเว้ย อย่าให้ผักผลไม้ข้าเสียหายล่ะ
รับทราบครับลูกพี่ เอาเฮ้ยไป ช่วยกันหน่อยระวังด้วยนะอย่าให้ผักเสียหาย
ดูผักข้าสักก่อนนี่ ไอ้มิ่ง วันนี้แหละ เอ็งแพ้ข้าแน่
ส่วนนี่คือนายมิ่ง เกษตรกรตัวอย่างประจำหมู่บ้านเจ้าจอมยุทธ
ยกดีๆลูกระวังมันจะชั้นครับลงครับ จะสายแล้วเร็ว
ความที่เป็นคนชอบโอ้อวดนายบุญมักพูดจาโอ้อวดและข่มนายมิ่งเสมอ
ไอ้มิ่ง เอ็งมาช้านะวันเนี้ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอ็งมีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกได้นะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ขอบคุณนะครับ
แต่ก็ต้องหน้าแตกกลับมาทุกครั้ง
เออวางนี้เลยวางนี้
ทำไมทำไม
เป็นไรพี่
เป็นไรพี่
อืม มันก็อร่อยนะพี่
มึงมึงจัดไปเลย
โอ้ ช่วยผมกิน ผักสดๆครับผักสด
ๆเจ๊ผักมันเหี่ยวอ่ะ
โอ้ย ผักเพิ่งเก็บมาจากสวนเมื่อเช้านี้เองครับ
ผักก็เหี่ยวคนก็เหี่ยว อะไรวะเราไปร้านอื่นกันเถอะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ อ่า
เท่าไหร่คะ
ผักสวยๆจะปลอดสารพิษครับ
อันนี้โลนึงค่ะ
อันนี้โลนึงอ่ามาถุงมา
แล้วก็
ทำไมผักร้านมันขายดีจังวะ ไอ้เป็ด
ครับลูกพี่
จะทำไงดีวะ ข้าถึงจะรู้เคล็ดลับของไอ้มิ่งมันได้อะ
เออลูกพี่ เอาอย่างนี้ไหม
ยังไงวะ
เราไปสืบดูไหมพี่ เขาว่ากันว่าเนี่ย ลูกเขารู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะ
เออเว้ย เข้าท่าเว้ยถูกของเอง ทีนี้แหละ ต้องแพ้ข้าแน่ไอ้มิ่ง เออ ต้องอย่างนี้วะ แน่ใจนะว่าวิธีนี้มันพรางตัวได้จริงๆอะ
เฮ้ยลูกพี่ ไว้ใจผมเถอะนะ ฝีมือระดับนี้แล้ว
วะ
เฮ้ย เฮ้ยโจรเข้าสวนช่วยด้วยจ้า
เฮ้ยโจรเว้ยเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยไปจับมัน
แกจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายลูกสาวข้าใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเปิดหน้ามันดิ
จะเปิดไม่เปิดเอ้ยเอ้ย
เปิดต่อยเลยนะ
ฉันฉันยอมเปิดแล้วจ้าเอ้ยหยุดหยุดหยุดจ้าโอ้ย โอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยจ้าโอ้ย
พี่บุญโอ้ตายแล้วทำไมมาทำอย่างนี้เนี่ย
ฉันก็แค่อยากรู้ว่า แกเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรดีๆไง พืชผักผลไม้ของแกถึงได้สวยงามขนาดนี้
โถ่เอ้ยเรื่องแค่นี้ถามกันดีๆก็ได้ ไอ้ที่พืชผมมันได้ผลผลิตสวยงามอะนะต้องนี่เลย ปุ๋ยน้ำจอมยุทธแกรมม่าทู
ปุ๋ยน้ำจอมยุทธแกมมาทู
ปุ๋ยน้ำแกรมม่าทูตราจอมยุทธมีธาตุอาหารครบใช้ได้กับพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มผลผลิตให้ไม้ผล ผลไม่แตกไม่หลุดร่วงช่วยขยายขนาดของผล ช่วยเพิ่มผลผลิตให้พืชผัก ช่วยให้ใบเขียวขึ้นแข็งแรงขึ้นต่อต้านโรคได้ดี ใช้คู่กับ เอฟอช ช่วยเร่งการดูดซึมของสารอาหารทุกชนิดเข้าสู่พืชทั้งทางใบทางต้นทางราก ตั้งแต่นั้นมาพืชผลของนายบุญก็สวยงามไม่แพ้นายมิ่ง และทั้งคู่ก็กลายเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันนับแต่นั้นมา ปุ๋ยน้ำตราจอมยุทธมิตรแท้เพื่อเกษตรกรไทย